สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง KUMAMO นะครับ KUMAMO มีเรื่องจะมาแจ้งนะครับว่าหลังจากตอนที่ สิบ นะฮะ จะเป็นคลิปมัดรวมแบบ ห้า ตอนเลยนะครับ จะได้แบบว่าได้ทำคลิปแบบยาวๆ คนดูก็จะได้ดูแบบเต็มอิ่มไปเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและตอนใหม่ๆนะครับ คลิปนี้นี่ก็ขอสัก ยี่สิบ ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ไปดูกันเลย มือละ สิบสอง เม็ดเหรอเนี่ย นั่นหมายความว่าทั้งหมดนี่มี ยี่สิบสี่ เม็ดเลยเหรอ ท่านพ่อเป็นถึงผู้ใช้ไข่มุกแห่งสวรรค์ขั้น แปด เม็ด เก่งขนาดนี้เชียวเหรอ นึกว่าท่านพ่อเก่งแค่เรื่องรบงี้นี่เอง ถือว่ามีแต่ใครใครพูดว่าข้าเนี่ยเป็นลูกที่ไม่เอาไหน ท่านผู้พันได้ยินมาว่าท่านแม่ทัพโจก็เป็นผู้ใช้ไข่มุกแห่งสวรรค์เหมือนกันนี่ ท่านเก่งมากเลยเหรอ
แน่นอนสิ ท่านเป็นวีรบุรุษของข้าเลยนะ ท่านเป็นถึงจอมยุทธขั้นแปดเม็ดระดับกลางเชียวนะ ต่อให้เทียบกับทั่วทั้งทวีปท่านก็ยังเป็นหนึ่งในผู้แข็งแกร่งระดับแนวหน้าเลยนะ แถมไข่มุกสวรรค์ของแม่ทัพโจก็ยังเป็นหนึ่งในสี่คุณสมบัติขั้นสูงอีกด้วย องค์จักรพรรดิเคยตรัสไว้ว่า ต่อให้เอาจอมยุทธไข่มุกแห่งสวรรค์ทั้งหมดในจักรพรรดิต้าเทียนกงเรามารวมกัน ก็ยังไม่ใช่คู่มือของท่านคนเดียวเลย
ท่านผู้พันเนี่ยเป็นแฟนคลับตัวยงของท่านเลยนะครับเนี่ยพูดชมไม่หยุดเลย ท่านก็น่ารักนะครับ ลองไปเป็นลูกสะใภ้ของแม่ทัพดูสิ
นี่พูดบ้าอะไรของเจ้าน่ะ ท่านเป็นถึงบุตรชายของท่านแม่ทัพโจเลยนะ ข้า ข้าจะไปคู่ควรได้ยังไง
ข้าว่าคู่ควรจะตายไปนะครับ
โจเสี่ยวผางเจ้าพูดไหลๆอีกแล้วนะ เดี๋ยวแม่จะตีเลย
โอ้ยข้าผิดไปแล้วอย่าตีอย่าตี โอ้ยเจ็บนะ
คราวหลังอย่ามาพูดจาเลอะเทอะแบบนี้อีกนะ ไม่งั้นข้าจะหักขาเจ้าแน่ และอีกอย่างคุณชายโจก็มีคู่มั่นเป็นองค์หญิงอยู่แล้วด้วย นี่โจเสี่ยวผางอย่ามาแกล้งตายนะ ลุกขึ้นมาวิ่งต่อเดี๋ยวนี้เร็ว นี่โจเสี่ยวผาง ถ้าไม่ลุกข้าจะเอาแส้ฟาดแล้วนะ สลบไปจริงๆเลยเนี่ย ไม่ใช่ว่าข้าตีแรงไปหรอกนะ ข้าก็ไม่ได้ใช้แรงสักหน่อยนี่ เจ้านี่มันหน่อแน่เกินไปแล้ว แค่วิ่งไปหนึ่งชั่วโมงเดียวก็ไม่ไหวแล้วเหรอเนี่ย
ณ คฤหาสน์ของแม่ทัพฟาบาทขอรับโจฉุยนิวแม่ทัพแห่งจักรวรรดิต้าเทียนกง จดหมายฉบับนี้มีคนส่งมาให้เมื่อเช้า เป็นลายมือของเจ้าลูกชายตัวแสบนั่นแน่ๆ เอ่อท่านพี่โจ ท่านอย่าบอกนะว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยมาเพื่อปลอบข้าเนี่ย ข้าตัดสินใจแล้วว่าหากเหวยชิงเป็นอะไรไป ข้าจะให้ตี้ฟูหยาไปเป็นเพื่อนเขาในปรโลกเลยกระหม่อมจะกล้าหลอกลวงท่านฟาบาทได้อย่างไร ฟาบาทอย่าได้ทรงหลงกลเจ้าเด็กน้อยหน้าซื่อคนนั้นเชียวเลยนะ เจ้าเด็กนั่นนะรู้ตัวว่าตัวเองทำผิดเลยไม่กล้ากลับมาแน่ๆ พูดจาสวยหรูว่าจะไปออกผจญภัย เอ้ยทุเรศไม่ต้องไปสนใจมันหรอก เฮ้ยตราบใดที่เหวยชิงยังไม่กลับมา ข้าก็วางใจไม่ได้ ท่านพี่โจ เรื่องทั้งหมดนี่เป็นความผิดของตี้ฟูหยา ถ้าเหวยชิงกลับมาเจ้าอย่าได้ตำหนิเขาเลยนะ ฮึเจ้าเด็กนั่นยังพอรู้จักอายบ้าง ข้าว่าเรื่องแต่งขันน่ะยกเลิกตามที่มันขอเถอะ มันไม่น่าจะคู่ควรแล้ว แต่ว่าพระวาจาองค์จักรพรรดิสำคัญยิ่งนักเรื่องนี้ไม่ต้องพูดถึงอีก ยามค่ำคืน นี่ข้าสลบไปงั้นเหรอเอ้ยปวดเมื่อยกล้ามเนื้อไปหมดเลย สั่งกวนเป็นเอ๋อนี่เจ้าใจร้ายจังเลยกลิ่นนี่มันหอมจังกลิ่นของอาหารนี่ มีเนื้อด้วยได้งั้นถือว่าเจ้าเนี่ยยังมีน้ำใจอยู่บ้างอืมอร่อยจริงๆเลยนะเนี่ยนี่ทำแยกต่างหากเลยสินะ พรุ่งนี้ต่อนะพรุ่งนี้ยังต่ออีกเหรอเนี่ยยังไม่เลิกลาอีกเหรอเนี่ยแค่จับเจ้าทีเดียวเองก็ให้เจ้ามาจับข้ากลับสิน่าจะหลับกันหมดแล้วสินะ เริ่มฝึกได้โชคดีที่ห่อด้วยผ้ากันน้ำเอาไว้ไม่งั้นคงเปียกเหงื่อไปหมดแน่เลย วิชาอมตะ ผู้ใช้ไร้ความมุ่งมั่นที่จะตายห้ามฝึกเด็ดขาดเฮ้ยตอนนั้นก็โดนประโยคนี้หลอกจนกลัวแล้วเลยไม่กล้าฝึกวิชานี้มาโดยตลอดถ้าก่อนอายุสิบหกปียังไม่สามารถปลุกพลังได้แล้วก็ ข้าคงเป็นแค่คนไร้ค่าไปตลอดชีวิต
ข้าไม่คู่ควรกับคู่มั่นแบบนั้นหรอกนะสามีของข้าต้องเป็นวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่เหนือคนทั้งปวง
ตอนนี้คนทั้งประเทศก็หัวเราะเยาะเย้ยข้าแม้แต่คู่หมั้นของข้าก็ยังดูถูกข้าเลยถ้าต้องใช้ชีวิตแบบนี้ไปตลอดตายไปซะยังดีกว่า หลังจากที่ได้ฟังสั่งกัวปินเอ๋อพูดข้าก็รู้ว่าจอมยุทธไข่มุกแห่งสวรรค์นั้นยิ่งใหญ่มากในเมื่อท่านพ่อเป็นจอมยุทธไข่มุกแห่งสวรรค์ที่เก่งกาจขนาดนั้นถ้าข้าปลุกพลังได้ข้าต้องเป็นจอมยุทธไข่มุกแห่งสวรรค์ได้แน่ไม่ว่าอย่างไรข้าก็ต้องลองดูถึงตายก็ยอมตามที่ในตำราบอกไว้แค่ทำลายจุดตายทั้งสามสิบหกจุดก็จะปลุกพลังได้แล้วแบบนี้ข้าก็จะได้ไข่มุกแห่งสวรรค์เป็นของตัวเองแล้วต้องลองดูแม้ต้องแลกด้วยชีวิตไม่งั้นก็ต้องทนทุกข์ทรมานแบบนี้ไปตลอดเฮ้ยตี้ฟูหยารอให้ข้าปลุกพลังให้สำเร็จก่อนเถอะนะข้าจะให้เจ้าคุกเข่าขอข้าแต่งงาน ไม่สิต่อให้เจ้าคุกเข่าข้าก็ไม่แต่งกับเจ้าหรอกนะตัวข้าโจเหวยชิงจะไม่ยอมให้เป็นคนไร้ค่าไปตลอดชีวิตหรอกนะพวกที่ดูถูกข้าข้าจะทำให้พวกเจ้าต้องตะลึง